ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ด้านกว้าง 112 เมตร ด้านยาว 136 เมตร ต้องการปักเสาเพื่อล้อมรั้วเพียงสามด้าน สามด้านนะ โดยเว้นไว้ด้านหนึ่ง ข้อสี่จึงคล้ายๆ ข้อสาม ต่างกันตรงที่ว่าข้อสามเนี่ยมันบอกครับว่าเว้นด้านไหน ข้อสามเนี่ยมันบอกว่าเว้นด้านกว้าง แต่ข้อสี่มันไม่ได้บอก ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเว้นด้านกว้างก็ได้หรือเว้นด้านยาวก็ได้ เห็นไหมครับ มันก็เลยเกิดได้สองกรณีครับ กรณีที่หนึ่งคือเว้นด้านกว้าง กรณีที่สองคือเว้นด้านยาว ถ้าเว้นด้านกว้าง มันก็ได้รูปเป็นรูปนี้แหละ เนี่ยเว้นด้านกว้าง ด้านนี้ถูกเว้นไว้ นะกรณีที่สองเว้นด้านยาว ก็เว้นด้านนี้ไว้ ไม่ปักเสาล้อมรั้วนะครับ โอเค เสาทุกต้นอยู่ห่างเท่ากันและห่างกันมากที่สุดมาเจอตรงนี้ปุ๊บรู้แล้วระยะห่างระหว่างเสาต้องเท่ากับหรมใช่ไหม ถ้าเขาไม่ใช้คำนี้ ห่างกันมากที่สุด เขาก็จะไปใช้คำว่า จำนวนเสา น้อยที่สุด หรือพูดว่าให้ประหยัดเสาที่สุด ประหยัดเสาที่สุดก็คือใช้เสาน้อยที่สุด การจะใช้เสาน้อยที่สุดก็คือเสาต้องอยู่ห่างกันให้มากที่สุด โอเคนะคำพูดที่เขาอาจจะหลีกเลี่ยงไปใช้ได้ครับ โอเคโจทย์ถามจำนวนเสาที่เป็นไปได้ เห็นไหม จำนวนเสาที่เป็นไปได้ มันก็บ่งบอกอยู่แล้วแหละว่า คำตอบสามารถมีได้หลายค่า มีกี่ค่าเอามาตอบให้หมด ตอนนี้มีอยู่สองค่าแน่นอน เพราะมันมีสองกรณี เราคิดทีละกรณีนะลูก เอากรณีแรกนี้ก่อน ระยะห่างระหว่างเสาเท่ากับหรม ครูย่อสั้นๆเนาะไม่งั้นที่มันจะไม่พอเนาะเพราะเราเขียนสองกรณีไปพร้อมกัน136 112 136อันนี้ก็เหมือนกันระยะห่างระหว่างเสาเท่ากับหรม แต่อันนี้จะเป็น112 136แล้วก็112งงไหมลูก อ่ะนะ เลขคู่แม่สองก่อน นะครับ68 56 68ถ้าลูก ท่องสูตรคูณได้เยอะ ลูกจะนึกออกว่า17 4 68แต่ถ้าลูก ยังท่องสูตรคูณไม่ได้ขนาดนั้นอย่างน้อยก็เลขคู่ เลขคู่ก็แม่สองต่อไป เออ34 28 34เลขคู่ก็ลูกก็เอาแม่สองต่อไป17 2 34เนาะ14 17โอเคงั้นสำหรับอันนี้หรมก็จะเท่ากับ2คูณ2คูณ2ก็8เมตรหรมเท่ากับ8งั้นระยะห่างระหว่างเสาเท่ากับ8เมตรระยะห่างระหว่างเสาเท่ากับ8เมตรอ่ะอันนี้บ้างก็ลักษณะเดียวกันนะครับถ้าคนที่เขาท่องสูตรคูณได้เยอะเขาเห็นปุ๊บเขาก็รู้แล้วครับ8นะแต่ถ้าเราไม่ได้คล่องขนาดนั้นอย่างน้อยเลขคู่รู้ว่าแม่สองไป56 68 56แม่สอง28 34 28แม่สอง14 17 14หรมเท่ากับ2คูณ2คูณ2เท่ากับ8ระยะห่างระหว่างเสา8เมตรทีนี้จำนวนเสาครับเรื่องจำนวนเสากันลูกอย่าลืมนะตอนนี้มันเป็นรูปเปิดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องบวกหนึ่งนะเดี๋ยวต้องบวกหนึ่งด้วยนะกรณีแรก17 14 17บวกกัน17บวก14บวก17เสร็จแล้วต้องบวกหนึ่งอ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นอันนี้ก็14บวก17บวก14แล้วก็บวกหนึ่งเพราะว่ามันเป็นรูปเปิดโอเคงงๆไหมครับบวกหนึ่งตรงนี้เพราะเป็นรูปเปิดหัวกับท้ายเป็นคนละจุดบวกหนึ่งเพราะเป็นรูปเปิดอ่ะ34บวก14ก็48บวก1ก็49 ถ้าเป็นอันนี้ 31บวกกับ15 46เนี่ยคำตอบก็จะมีสองคำตอบ ตอบ49ต้น หรือ46ต้น สองคำตอบครับ ลูกตอบตอบเดียว ก็ผิด ไม่ผิดอะแต่ว่าอาจจะได้คะแนนไม่เต็ม เออ หรืออาจจะไม่ได้คะแนนก็ได้ ขึ้นอยู่กับ อาจารย์ สับสนตรงไหนไหมครับ เออ ตัวข้อสอบจริงครูจำตัวเลขไม่ได้ แต่ว่าเนี่ย มันออกแบบนี้แหละ มันออกแบบนี้แหละ แค่ครูจำตัวเลขจริงไม่ได้ เห็นนะ